ช่วงนี้เป็นไง ไปตีกอล์ฟนี่
ใช่ครับไปตีกอล์ฟบ่อยมากชอบมาก
วงสวิงดีหรือยัง
วงดีหรือยังดีขึ้นแล้วครับ เหลือแค่แรงครับประมาณนี้ครับ
โทรมา
ไม่
ได้ชงเลยพี่โทรทำเอง
เราผมก็ทีมทมกด้วยครับ
อืมอุ้ยพี่ก็ทีมโทมัสก้อง แต่พี่แค่เป็นแค่ก้องเฉยๆ
Kong, how's your internship?
It's good. Today I internship คือฝึกงานใช่ไหม
ใช่
Yeah, today I go to work at ten to eleven forty-five.
So he worked around like uh, two hours.
Yeah.
Gong, the like the fifty percent of his work was used by uh, watching cartoons.
No.
Gong watched cartoons at his work.
No.
Yes. Oh, we ate Shake Shack today.
Yeah.
Oh, really?
Yeah, the burger was, oh, for me it was spicy, but Gong said it was not.
Yeah. No, it's delicious.
Lots of black pepper, but the bread is good.
Gong, how's your internship?
It's good. Today I internship คือฝึกงานใช่ไหม
ใช่
Yeah, today I go to work at ten to eleven forty-five.
So he worked around like uh, two hours.
Yeah.
Gong, the like the fifty percent of his work was used by uh, watching cartoons.
No.
Gong watched cartoons at his work.
No.
Yes. Gong is watching Black Clover right now.
Yeah.
Is it good?
Yeah, it's fun.
Gong loves anime. Gong is the biggest fan.
Thomas is bigger fan than me.
No, no, I like I
You, you both are.
ก็เราก็เคยทำงานที่สนามบินนะจำได้ไหมพี่โท
ฮะแบบออกกองเหรอ
ใช่ออกกอง
ออกกองขอบคุณนะครับ
ทำธุรกิจอยู่ใช่เปล่า
เฮ้ยใช่ครับ แต่ว่าตอนนี้กล้องพักเบรกก่อนเพราะรู้สึกว่าแบบ
ไม่เป็นไร
กล้องก็เลย
มันประสบการณ์มันจะแบบสอนเราให้โตเองเออว่าทำได้อยู่แล้วน้องก้องเก่งอยู่แล้วฝึกงานด้วยนี่ ถูกไหม
ใช่แล้วก็ทำเยอะมากเลย
ทำเยอะมากเลย เก่งมาก
เฮ้ย
โหเอ้ยพี่ได้ไปดูอาทิตย์ก่อนไหมครับมาร์
ไม่ได้ไปเลยค่ะไม่ทันอ่ะ
ไม่ได้ไป กล้องได้ไปด้วยนะ
โอ้ยน่ะอีกทีละ
ไม่ได้ ของกล้อง มันก็ไม่อยากได้ตัวเนี้ย
เอา
ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ลง
แต่แบบแต่คือมีงานแบบที่ญี่ปุ่น
ไม่ได้เหรอ
เยอะเยอะเลยครับเยอะเลยครับตอนที่ญี่ปุ่น
โอเค ไม่
ครับยังไม่แน่ใจเหมือนกันนะก็อาจจะแบบอาจจะต้องคุยงานกับเพื่อนเหมือนกันเพราะแบบมีอะไรต้องแบบทำเหมือนกันแต่ว่าเดี๋ยวรอดูก่อนแล้วกันนะครับว่า
ธุรกิจส่วนตัว
มีแบบแบบนัดคุยโปรเจกต์กับเพื่อนไว้เหมือนกัน
อ๋อ
โหเอ้ยพี่ได้ไปดูอาทิตย์ก่อนไหมครับมา
ไม่ได้ไปเลยค่ะ ไม่ทันอ่ะ
กล้องได้ไปด้วยนะ
อุ๊ยเนี่ยเขีย
เฮ้ยน้องอย่าไปกัดเขาสิ
จั่วการ์ดสองใบ
Seem to change, but it stay the same. Don't you hesitate. Girl, put your record on. Tell me your favorite.
อุ๊ยผมมีท่าโทรสวยด้วย
ไหนไหน
สมมติเป็นลูกบอลนะครับ
น้องกล้องยอมเหรอ น้องกล้องยอมเหรอเออถ้ามีกล้องสวยแล้วเปล่า
พร้อมไหม
กล้องเป็นกล้องไม่ยอม
ไม่พอเหรออุ๊ยทำไมอ่ะ
อันนี้เป็นเฮียกล้องค่ะ
อ๋อ
อุ้ย
ไปพี่โทไปเราเดินกันต่อดีกว่าเนอะ
น่ารักไหมติดโบด้วย
ชอบมากเลยครับ ตรงที่แบบตัวทีอยู่ข้างหน้า
ขอโบบนหัวน้องกล้องให้ได้ไหมคะ โอ้ย กล้อง
โอเค ท่านที่หนึ่งถึงห้าเชิญทางนี้ได้เลยนะคะ
โอ้ย
ก็จะเริ่มเซลฟี่ก่อน แล้วเดี๋ยวบัวจะถ่ายรอเสร็จปุ๊บก็จะเป็นกล้องหลักนะคะ แล้วต ต่อไปก็จะรับของโอเค แล้วก็กลับมานั่งที่เพื่อจะรอ session ไฮบายนะคะ ประมาณนี้ โอเค เดี๋ยว staff เรียกลำดับที่หนึ่งถึงห้านะคะ
โอ้โหมาแล้วและ โอ้พี่โทยังหล่อเหมือนเดิมไหมคะ เออเออเอออ่ะโดนนี่เนาะดูจากสีหน้าทุกคนแล้วดูโอเคค่ะ อืมแบบนั้นเขามีการเช็คผลงานด้วย แล้วก็เผลอไม่ได้เลย โอ้โห นี่โอ้โอ้จะมาเป็นยังไงบ้างเอออ่ะช่วยเช็คหน่อยน้องก้องเออยังไงดีพี่โทยังหล่อเหมือนเดิมไหมคะ เออเออเอออ่ะโดนนี้เป็นไง
คุณจัดจานหรือยัง ยังเลยครับ เออโอเคไม่ต้องจัดแล้ว เสิร์ฟเลยป้อนด้วยนะ
ไปพักก่อนทั้งสองคนไปพักก่อน
กลับมาใหม่นะครับ
เดี๋ยวเขาไม่ได้พักกันอยู่แล้วเจอเลยค่ะเจอเลยค่ะอ่าโอเค แล้วก็อันนู้นของพี่โทก็ได้ครับ
เหมือนนี่เลยอ่ะ
เฮ้ยเอาแล้ว แต่กินได้กินได้
ต้องแกะพลาสติกออก
เอาพลาสติกอยู่ไหน
ก็ว่าทำไมแข็ง
พี่โท
อย่าบอกว่าเล่นมายากลนะ
พี่โทยังหล่อเหมือนเดิมไหมคะ
ขอดูผลงานหน่อย
เออเออเอออ่ะโดดนี้ไปนะมาก
ชอบใช่ไหม
เฟิบเฟิบ
อันนี้คืออะไรพี่โทรู้หรือเปล่า
โอ้โหอันนี้สุดโพลารอยไปด้วยกันนั่นเองนะคะ ซึ่ง โอ้โห เอาแล้วเอาแล้วตอนนี้รีบไปกดนะคะสำหรับตะกร้านะคะเพิ่มมาให้เรียบร้อยแล้วที่เป็นโบกนั่นเองและพี่โทพี่โทจะตอบว่าอ่ะสิ่งที่จริงคือ
จริงคือน้องก้องเตะบอล
แล้ว
ใช่หรือไม่
ถูกต้องไหมคะ
อ่ะตอนนี้แหละ
เออแป๊บแป๊บแฉะแป๊บเอ้ย
มีอีกไหมพี่มีอีกไหม
อยากให้ถ่ายแยกหน้าพี่โทนะคะเพราะหน้าพี่โทเขาแบบว่า
เจอยังเจอยังเจอยัง
เออ เออ
มันแอบใหญ่หน่อยเนาะ
เฮ้ยอะไรอ่ะอะไรอ่ะ
ไม่ต้องบินอย่างโอ้นี่ไงแม่ด้วย ไม่ต้องบินให้สูงอย่างใครเขา จงบินเอาเท่าที่เราจะบินไหว ถ้าที่บิน ไม่จำเป็นต้องเหมือนใคร จงบินไป ไกล
ไกลๆแปลกแปลก
ๆไป ให้ถึงฝัน ให้ถึงฝัน
เออ
เท่านั้น
เออ นี่น่ารักมากน่ารักมาก เป็นไงล่ะเออ
เอ
เออ โอ้โหเอ้ย
เอ้ย
อันนี้เอ่อ feel feel ดูเป็นหมวก
อาเฟีย
นะคะ
ไม่เอาซีรีส์ที่นี่
น่ารัก
ได้เหมือนกัน อ๋อเพราะว่าซีรีส์ Magic Lover เห็นแบบมีปล่อยในเรื่องของตัวทีทรง teaser แอบมาให้ดูนิดหน่อยใช่ปะอุ้ยแล้วเห็นบอกว่าสีของน้องก้อง
เป็นสีม่วง
นี่
นี่
ไงล่ะ
Yellow
เฮ้ย
อ้าว
เฮ้ย อะไรเรายังไม่ไม่เออ มีมีทางนี้เรามุกด้วย
Purple
โอ้โห นี่ purple ก็คือสีม่วงนี่ไงล่ะ นี่ไงล่ะเป็นไง
เฮ้ยเฮ้ยนิดเดียวเชื่อพี่
เออเออเออ
โอ้ยน้องก้อง โอ้ยนึกว่าอุ้ยเจ็บไหมเนี่ยน้องก้อง
เออ
นึกว่าตกมาจากสวรรค์
ไม่ทำให้ผิดหวัง ไม่ทำให้ผิดหวังเลยไหมล่ะ เจ็บไหมครับเหมือนตกมาจากสวรรค์
ห้องนี้มันร้อนเนาะ
จริงอันนี้เริ่มรู้สึก
เริ่มรู้สึกแล้ว
ด้วยนะ
เดี๋ยวกลับมาแล้วครับแป๊บนึงนะ เดินตรงนี้ เมื่อกี้ตีโค้งเฉยๆ
ตีโค้ง
นี่
เออสวัสดีค่ะ โอ้โห โอ้ย โหยของเยอะมาก